ช่องระฆังทอง สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยสตาร์ของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 13 พฤศจิกายน 2567 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 2 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 23 24 25 83 และ 84 เม็ดเดียว 89 ชุด 3 ตัว 089 562 และ 784 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงเฮง ปังปัง ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ